Hi สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว skin คุณไข่นะ เอ๊ะ ฉันไม่แน่ใจว่า skin มันชื่ออะไรนะ แต่อะไรไข่ไข่นี่แหละ เป็น skin ของน้องบอนบอนนะ ก็ได้มาจากการเดินตันกะซีซั่นที่ สิบหก นะ คือฉันทุลักทุเลมากกว่าจะได้ skin นี้มานะ ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้จะได้โจ๊กเกอร์มาให้ทุกคนดูไหมนะ แต่เรามี skin คุณไข่เนาะ เรามารีวิวช้าหน่อยนะเธอ คือแบบเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ฉันต้องอัดเก็บไว้ แล้วก็แบบนานๆรอฉันลืมเกมนั้นไปเนาะ แล้วก็ค่อยไปพากย์ทีหลังเนี่ย มันจะได้สนุกนะ คือถ้าฉันเล่นเลยแล้วก็พากย์เลยเนี่ย มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ย ไปดูกันในเกมกันเลย
และทุกคนวันนี้วันที่ยี่สิบ
นะสาม กรกฎาคมนะ ก็อย่าลืมมาทำวันเกิดของนาอีฟกันนะ และในส่วนกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ skin ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ย เดี๋ยวไอติมจะอัดคลิปแยกเนาะ คลิปนี้ขอเป็นคลิปรีวิว skin ก่อนนะ ส่วนกิจเย่เย่ทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้ว เออแหละ คือตอนนี้เนี่ยเราเจอเซอร์เป็นคนขายของเล่นนะ หรือว่าฉันเรียกนะว่าแอร์โฮสเตสนั่นเอง คือมาแบบแพ็คคู่สองตัวเลยประหนึ่งว่าคือฝาแฝดแท้ แล้วก็จะมีนักสำรวจแร่ แล้วก็มีคาวบอยที่แบบป่วนมากๆเลยไม่ชอบ ส่วนนี้เจอนางแอร์โฮสเตสกับ โอ้ยไม่เรียกว่าแอร์โฮสเตสสิ คนขายของเล่น เออ กับนักสำรวจแร่นะ อีพวกนี้ไม่ปั่นไฟกันหรอ อืมโดน วิ่งมาให้ตีแบบ จะจะ <laughs> โอ๊ย ดูดฉันอีกแล้ว อีนี่ดูดเก่ง ต้องการอะไรฮะ หืม พังของเล่นมันก่อน จะได้ไม่มีเล่นในอนาคต ไหนไปไหนละ โอ้โห ปีนไปไกลเลยนะตัวแม่เนี่ย อีนี่ตัวโกงเลย โอ๊ย ระเบิดติด เออ เราขอบอกก่อนก่อนเลยว่าแบบเครื่องประดับที่เราใช้เป็นเครื่องประดับของ Dangaronpa นะ คือเป็นแค่เครื่องประดับระดับสีม่วงเนาะ มันก็จะมีเอฟเฟกต์หน่อย ไม่ใช่เอฟเฟกต์ของ skin นะเธอ เราลืมเอาออก เราขอโทษด้วย เอฟเฟกต์ระเบิดของ skin เหมือนจะไม่มีนะ แล้วเหมือนตรงนี้ bug หายไม่มีไม้ อ้าว แล้วนางก็ไม่พับไม้ด้วยนะ อ่ะ ตุยค่ะ ทำไมรู้สึกว่าเกมนี้ bug เยอะจัง ไม่ใช่เกมไมเดนะ หมายถึงเกมแมทช์ที่เล่นตอนเนี้ย เออ bug เยอะจริงเธอ แต่ตอนเล่นฉันไม่ bug นะ แต่ตอนมาดูทีหลังอะ bug ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่รู้แค่ว่าตอนนี้เราจับคนได้หนึ่งคนแล้ว โดยที่เครื่องอะยังเหลือห้าเครื่องอยู่ ปังไม่ไหว ตัวบอนบอนเป็นตัวที่โซนเก้าอี้เก่งมากนะ แต่แบบฉันรู้สึกว่าฉันเล่นแล้วฉันโซนไม่ได้เลยอะ เป็นไรไม่รู้ ระหว่างที่รอเซอร์มาเนี่ย เราก็ขอความคิดเห็นทุกคนหน่อยสิว่าแบบ skin นี้ทุกคนเห็นว่ามันสวยไหม skin ไข่ไข่นี่แหละ เออ <laughs> ทุกคนว่ามันสวยปะ ลักษณะของ skin เนี่ยก็จะเป็นแบบถังที่ขึ้นสนิมแล้วเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอะไรไม่รู้ อ่ะ เราช่วยกันแล้วก็อะไรมามุดกันอยู่ในนี้เนี่ย ไม่รอดค่ะ มุดกันอยู่ทำไมมันเป็นทางตันล่อน ล่าสุดเซอร์จะเข้าถังขยะกันหมดแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย จะเข้าไปทำไมกันในถังขยะ สกินนี้ดูเป็นธรรมชาติเนาะฉันชอบดีนะ ก็สวยไปอีกแบบใช้กับเครื่องประดับนี้ อีกนี่มาอีกละโอ้ตีใส่เก้าอี้โอ๊ย นางนี่ฝาแฝดกันนะฉันจะแยกออกได้ไงเนี่ยอ่าตีมั่วแล้วหนึ่งอ่ะตีตีไปเหอะเอาให้มันลงกันสักตัวหนึ่ง อืม อะไรเธอโอ้ อ้าวอีตัวที่ฉันตีล้มไม่ใช่เพราะฉะนั้นอีกตัวบินนั่นแหละใช่ ไปไล่นางตัวบินก่อนเลยโอ้ยระเบิดฉันติดหลังคา อะไรกันเนี่ย นางไปด้านหน้าแล้ว ไหนจะไปไหน มาค่ะโอ้ย อีคาวบอยเมื่อกี้ฉันเดินผ่านแผงลอยได้ยังไงอ่ะงงนะ จะไปไหน ฉันวางระเบิดดักเลย อุ้ยยังจะไม่โดนอีกแล้วนางนี่หลบเก่ง โอ๊ย อะไรกันอีคาวบอยมึงออกไปค่ะอย่ามาสารแนอย่ามาจุนจ้าน หยุดอือโอ้โหนางนี่ข้ามไม้แล้วก็ไม่มีไม้เอ้าฉันทุบไม้ทิพย์เหรอเนี่ย <laughs> ทุกคนช่วยด้วยฉันทุบไม้ทิพย์ ออกไปฉันบอกให้แกออกไป หยุดอย่าฮิวกัน โอ๊ย นี่โดนอีกแล้ว อืมดึงขึ้นมาเลยนางคาวบอยออกไปนะ โอ๊ย อืมนางนักสำรวจแรกก็ปาแม่เหล็กไม่โดนแต่นางคาวบอยนี่สิแม่นเก่งจะไปไหนอือเออเข้ามาฟาดแบบ เจ็บเจ็บแบบตึงตึงอืมไม่พับมาแบบนี้ก็โดนอีคาวบอยมึงอย่าหวังค่ะตอนนี้นางตายแล้วใช่ไหม ได้เหลือพวกแกสองตัวเนี่ยแหละจะไล่ให้ดู โอ๊ยอีเสาไฟฟ้านี่อันเล็กนิดเดียวก็ติด อะไร อะไรอืมอีนักสำรวจที่จะมาบล็อกเหรอเห็นเลือดตัวเองไหมเอ่ย มาโดนเสี้ยวเดียวแกก็ตายแล้วตัวนี้มีแม่เหล็กเก็บเก็บไปเหอะโอ๊ย ตูมอุ้ยไม่โดนแม่เหล็กนี้ระเบิดเอ้ยไม่ใช่แม่เหล็กสิระเบิดนี่มันระเบิดช้าจังไม่มีหนึ่งวิหรอ <laughs> โกงไป มาแกคิดจะทำอะไรโอ๊ย แม่เหล็กแกหมดแล้วใช่ไหมแค่นี้แกก็หมดฤทธิ์ละโอ้ย อีพวกนี้ support กันเก่งแล้วรอยเท้าใครมันอยู่เต็มนี้เนี่ยโอ้โหนางขายของเล่นเอ้าฉันตีผ่านแผงลอยเธอตีผ่านแผงลอยได้เฉยโอ้โหเดินผ่านแผงลอยด้วย <laughs> โอ้ยเกมนี้คือแบบแผงลอยทิปไม้ทิปทุกอย่างทิปหมดโอ้โหแล้วคือไม่มีใครปั่นไฟเลยแกจุกไปก็เท่านั้นแหละอีคาวบอยโอ้ ตีไม่โดนช่างมัน ตอนนี้แส้ของนางคาวบอยก็น่าจะหมดแล้ว แค่นี้นางคาวบอยก็หมดฤทธิ์ละ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนักนักสำรวจแร่แม่เหล็กแกก็หมดแล้วแค่อันนี้เป็นอันสุดท้าย แกไปไหนไม่รอดหรอกจูไปก็เท่านั้นเพราะว่าเพื่อนแกก็ไม่ปั่นไฟอยู่ดี <laughs> ตอนนี้แบบหาทางชนะได้ง่ายมาก สิไปไหน ใต้อุ้ยไม่โดนแล้วตรงนี้คือกำแพงทิพย์ มันทิพย์หลายที่แล้วนะ โอ้เอาโอ้ เอ้าพังไม้ทิพย์เมื่อกี้เอ้าอยู่ดีก็ว่ามาตรงนี้เฉยเลยงงนะฉันงงนะจะไปไหนอืมไม่รอดอีคาบอยเธอจะทำอะไรฉันยิ่งเล่นอีนี่ไม่เป็นอยู่แล้วเธอมาเล่นเวทมนต์ใส่ฉันเนี่ยนะทุกคนอีคาวบอยเล่นเวทมนต์ใส่ฉันฉันยิ่งเล่นอีบอลบอลไม่เก่งอยู่หรืออีนี่มันเล่นเวทมนต์ใส่ฉันตีไม่โดนตีสั้นจังกระบองอ่ะโอ้โดนสักทีอย่าฮิวอีนักสำรวจยิ่งแบบลุกขึ้นมาเร็วอยู่จะไปไหนเออเออวายล้มล้มสับแบบนี้ก็แบบงานหยาบแล้วสิโอ้เก้าอี้อยู่ด้านหน้าใกล้ๆเลยมาค่ะอีนางอยู่ไหนเอ้ยอยู่ด้านหน้าโอ้โหวางของเล่นประหนึ่งว่าจะบินมาตรงนี้อ่ะจริงด้วยอีดาวโอ้ยมาแล้วเตรียมตัวรับแรงกระแทกมาค่ะวางระเบิดโอ้ยอีระเบิดนี่ก็ระเบิดช้าจริงโอ้โหไม่โดนใครเลยเอ้ยเอ้ยโดนอยู่โดนอยู่มาเดี๋ยวอีนางคาวบอยลุกเอามันก่อนเลยว้ายอย่างนี้เร็วมากมูรี่คนเล่นไม่เป็นเลยไงหืมโดนมันหนีไม่รอดสตันแป๊บเดียวเองมาค่ะเดี๋ยวพวกนางน่าจะต้องไปฮิวกันนะถึงจะมาช่วยได้เนาะถ้าไม่แบบฮิวกันก็คือมาช่วยก็คือตายไม่อยู่ไหนกันหมดแล้ววางระเบิดไปก่อนเผื่อแบบมาช่วยเนาะระเบิดนางบอลบอลเนี่ยก็คือแบบ recharge แบบเร็วมากนะเอ๊ะนั่นหน้าตะคุ่มตะคุ่มพวกนางฮิวกันนั่นหน้าฉันเห็นแต่ฉันจะไม่ไปดีไหมเฮ้ยพวกนางฮิวกันฉันเห็นพวกนางแซบกันไปต้องไปแล้วล่ะอุ้ยเอากันจนเสร็จเนาะอืมแซบกันจนเสร็จอ่ะจังหวะนี้คือตอนที่ฉันเล่นเนี่ยฉันแบบวิตกจริตนะเออนึกว่าจะมีคนมาช่วยเนาะทางทางที่แบบพวกนางก็เดินไปกันที่นู่นสองคนงงมากอ่านักสำรวจมาแล้วมาค่ะมาค่ะไม่กลัวเออเออระเบิดไปก่อนอือโดนตึกเออสะใจมากเลยโอ๊ยอีนี่มีแม่เหล็กทอยอะไรก็ใส่ฉันตลอดเลยไม่คิดจะแบบเก็บประหยัดอดออมบ้างเหรอครั้งนี้แกก็ตายแล้วใช่ไหมอ๋อไม่น่าเข้าไปให้นางพับไม้เลยอะไรแกคิดจะทำอะไรโอ้โหโอ้โหคิดว่าแค่นี้ฉันจะเสียเวลาเหรอ <laughs> แกทำไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่าเพื่อนแกก็ไม่ปั่นไฟกัน <laughs> ตอนนี้ฉันก็ชนะแบบสวยๆเลยมาแกเป็นรายต่อไปอ่าจริงปิงจางปางไปจ้าเอาเอายังไม่ตายเหรออุ้ยฉันเข้าใจผิดโอ้ยอีห่าหน้าแตกหนึ่งกูบอีดอกทุกคน <laughs> อีทีมคนนี้หน้าแตกแล้วเอาอย่างนี้อืมเอาโอ้ยคราวนี้ตายของจริงเอาตายสองนางคาวบอยมึงหยุดแกไม่มีแส้แล้วแกหมดฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์อ๋ออย่างนี้เล่นเวทมนต์ใส่ฉันอีกแล้วโอ้ช่างมันเถอะปล่อยมันไปเออนี่อีคนเนี้ยกำลังจะตายไปค่ะจริงปิงจางปางของจริงอีดอกไปค่ะคนที่สองมาหนังนี้แซบกันเหรออ๋อว้าวโดนฉันโดนอ้าวล้มสองยอมแพ้เลยไหมยอมแพ้ เอลส์ ปังไม่ไหวกับการเล่นบอนบอน แพ้เลยคนเราพูดผิด บอนบอนไม่ใช่สกินเดินตันกะซีซั่นที่แล้ว มันเป็นตันกะของซีซั่นไหนไม่รู้ ฉันจำไม่ได้แล้วมันนานมาก ฉันได้มาแล้วฉันไม่ได้รีวิว ขอโทษด้วยนะเธอ ซีซั่นที่แล้วเนี่ยก็เป็นนางหมอนี่นะ <laughs> คือเปิดไปเจอในคอลเลกชันของตัวเองก็คือแบบ เอ้า นางหมอนี่ไม่ใช่หรอที่เป็นแบบตันกะซีซั่นแล้ว เอ้าแล้วนางไข่นั่นเป็นตันกะไหน เออ ก็ช่างมาเถอะนะไหนๆก็มารีวิวแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบนะกับการรีวิวสกินบอนบอนของฉันในครั้งนี้ ก็ใครมีก็คอมเมนต์ให้ฉันดูหน่อยนะแบบ เออว่าแบบมีคนมีเป็นเพื่อนฉันเอออะไรอย่างงี้ เพราะว่าในกลุ่มเพื่อนที่เล่นด้วยกันของฉันเนี่ยคือแบบแต่ละคนคือไม่มีเลย เพราะว่าแบบเขาไม่ค่อยเล่นกันเนาะคือเขาตั้งใจเรียนกันนะไม่แบบไม่ได้เล่นเยอะเหมือนฉันเนาะ <laughs> ก็ติดเกมแหละเออ แต่ช่วงนี้ก็พยายามลดเกมบ้างแล้วก็แบบหันมาสนใจด้านการเรียนบ้างเนาะก็อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยแล้วก็ใครที่อยากเล่นกับฉันเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่นกับฉันนะรออาทิตย์หน้าเนาะอาทิตย์หน้าเหมือนโรงเรียนฉันจะหยุดให้นิดนึงนะเออก็แบบมีเวลาว่างพอเล่นกับทุกๆคนอยู่นะ คือใครที่สนใจที่จะเล่นกับฉันก็แอดมาเลยนี่เดี๋ยวเอาให้ดู ก็ฉันก็จะเขียนใน description ตลอดเลยนะ ก็ชื่อ eTimz แบบ E เล็ก T ใหญ่ I เล็ก M เล็ก Z เล็กนะ ส่วนรหัส ไอ ดี ของฉันเนี่ย ก็จะเป็น หนึ่ง สาม สี่ สี่ สาม สี่ เก้า หก ตามนี้เลยจ้า ทุกคนใครอยากเล่นก็ capture มันก็กด stop clip นะจ๊ะ กดยัง กดยัง กดแล้วใช่ปะโอเค ก็ สำหรับคลิปหน้านะก็จะเป็นคลิปเออเขาเรียกว่ายังไงนะ อัปเดตกิจกรรมเนาะทริปรำลึกกลางฤดูร้อนแล้วก็จะมีเป็นเออสกินต่างๆใดๆที่จะมาขายเพิ่ม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า ใน